รูเบน เนเวส แข้งของ al hilal ได้ตอบอย่างชัดเจนแล้วว่า เจ้าตัวจะย้ายกลับมาโชว์ฝีเท้าในพรีเมียร์ลีกอีกรอบหรือไม่ หลังมีข่าวหนาหูว่านิวคาสเซิลอยากได้มาร่วมทัพ รูเบน เนเวส กองกลางชาวโปรตุเกสได้ชี้แจงอย่างชัดเจน เกี่ยวกับสถานการณ์ของเขาว่าจะไม่ย้ายจาก al hilal สโมสรในโปรลีกซาอุดีอาระเบีย ไปยังนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในอังกฤษ แม้จะมีข่าวลือเกี่ยวกับการย้ายทีม และความสนใจของนิวคาสเซิลในตัวเขา ก่อนที่เขาจะย้ายไปยังซาอุดีอาระเบียก็ตาม เนเวส ซึ่งย้ายไป al hilal ด้วยค่าตัว 47 ล้านปอนด์ หรือประมาณ 2,115 ล้านบาท ในเดือนมิถุนายน ได้แสดงความพึงพอใจกับชีวิตและการเล่นที่ซาอุดีอาระเบีย โดยระบุว่าทุกอย่างกำลังดำเนินไปได้ดี และเขาต้องการที่จะอยู่ที่นั่น นอกจากนี้เขายังกล่าวถึงครอบครัวของเขาที่มีความสุขที่นั่นเช่นกัน การตัดสินใจของเนเวสที่จะอยู่ต่อกับ al hilal แสดงให้เห็นว่าเขามีความมุ่งมั่น และมีความสุขกับชีวิตในปัจจุบันของเขา แม้จะมีข่าวลือ และความสนใจจากทีมในยุโรปก็ตาม นอกจากนี้เขายังยืนยันว่าข่าวลือเหล่านั้นเป็นเพียงเรื่องที่เกี่ยวกับเจ้าของสโมสร และประวัติศาสตร์ การเล่นฟุตบอลของเขาในอังกฤษเท่านั้น